ครับวันนี้จะมาสอน config Wireless นะครับ ยี่ห้อ D-Link ตัวนี้นะครับ เราก็เริ่มกันเลยนะครับผม พิมพ์เข้าไป หนึ่ง เก้า สอง ดอท หนึ่ง หก แปด ดอท ศูนย์ ดอท หนึ่ง แล้วก็ Enter ครับ ตรง username ให้ใส่ admin นะครับ แล้วก็ login เข้าไปครับ ตัวนี้เขาไม่ให้ใส่ password ครับผม แล้วก็ไปที่ Manual Setup ครับ คลิกที่ Wireless Connection ต่อด้วย Manual Wireless Connection Setup ครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเลยนะครับผม ตรง เอส เอส ไอ ดี นะครับ ผมจะเอาเป็น บี ที ใส่ชื่อตามที่ต้องการเลยนะครับผม แล้วก็ใส่ชื่อเสร็จแล้วก็ไปที่ Security Mode ครับ คลิกเข้าไปไปเลือกตรงที่ ดับเบิลยู พี เอ สแลช ดับเบิลยู พี เอ สอง แล้วก็ ตรงนี้ลงนะครับ ไปเลือกที่ Auto แล้วเราก็ใส่รหัส ตามที่เราต้องการครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ เก้าแปด ตัวนะครับ ให้ใส่ แปดตัวขึ้นไปนะครับผม เก้าแปด ตัว แล้วก็ใส่รหัสเสร็จแล้วก็ Save Setting ครับ Save Setting แล้วก็ไปที่ Reboot Now ครับ รอจนกว่าจะ Reboot เสร็จนะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับผม Reboot เสร็จแล้วก็ เราก็เอาอินเทอร์เน็ต เข้าตรงช่อง แวน นะครับ ช่องสีเหลืองๆนี้นะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะเอาอินเทอร์เน็ต จะเอาอินเทอร์เน็ตเข้าที่ช่อง แวน นะครับผม ครับผมเสียบเข้าไปช่อง แวน แล้วนะครับผม แล้วก็ มาดู ที่ไอคอนนะครับ คลิกเข้ามานี่ครับผม แล้วก็เข้าไป ใส่รหัสนะครับ รหัสที่เราตั้งไว้นะครับ ของผมก็จะเป็นเก้าแปดตัวนะครับ แปดตัวนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ Connect เรียบร้อยแล้วนี่นะครับ ก็ลองเข้าอินเทอร์เน็ตดูครับผมโอเคครับผม อินเทอร์เน็ตเข้าได้เรียบร้อยแล้ว ครับ วันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ